สวัสดีจ้า มื้อนี้ได้มาเจอกันกับนัดอีกแล้วจ้า มื้อนี้เสนอเมนูนึ่งปลาจ้า มาเด้อจ้าพี่น้องมากินนึ่งปลาทับทิมนำกันกับนัดจ้า เนื้อหวานหวานอร่อยจิ้มน้ำพริกกับผักหวานๆนะคะ ก่อนอื่นเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนัดก็จะเอาปลาทับทิมมาล้างให้สะอาดเนาะจ้า นัดก็ไปซื้อปลาทับทิมนี่อยู่ร้านไทยช็อปเนาะจ้า นัดก็จะมาล้างท้องล้างไส้ล้างพุงน่องออกให้เบิดเนาะจ้า เสร็จแล้วนัดก็จะตั้งน้ำร้อนไว้เนาะจ้า ต่อมานัดก็จะมาหั่นเครื่องเคียงเนาะจ้าก็สิมีตะไคร้มีพริกสด มีขิงเนาะจ้า แล้วก็ใบมะกรูดเนาะจ้า นัดก็จะโขลกกันให้แบบนี้ให้เข้ากันเนาะจ้า เครื่องเคียงนัดโขลกเสร็จแล้วนัดก็จะเอามาหมักกับปลาทับทิมแบบนี้เลยเนาะจ้า มาคลุกเข้ากันแบบนี้แล้วเนาะจ้า เพื่อปลาของนัดนะจะได้หอมเครื่องเคียงแบบนี้เนาะจ้า ส่วนเครื่องปรุงก็สิมีผงนัว มีซอส ซีอิ๊วขาวเนาะจ้า แล้วก็เสร็จแล้วจ้า นัดก็สิบ่ใส่หม้อเลยเนาะจ้า น้ำเดือดร้อนๆเอาใส่หม้อลงไปเลยนะคะ นัดก็สินึ่งปลาใส่ไฟประมาณปานกลางเนาะจ้า แล้วนัดก็จะนึ่งไว้ประมาณสามสิบนาทีเนาะจ้า เสร็จแล้วนัดก็สิมาล้างผักเลยเนาะจ้า ก็สิมีผักกาดขาวนะคะ มีหอมต้นนะจ๊ะ แล้วก็มีผักกาดหินหน่อยหนึ่งเนาะจ้า ต่อมานัดก็จะล้างผักให้สะอาดแล้วก็ขึ้นผักไว้เนาะจ้า ส่วนหนึ่งนัดก็จะไว้กินเป็นผักสด ส่วนหนึ่งนัดก็จะเอาไปนึ่งเนาะจ้า ผักกาดขาวมื้อนี้ก็หวานหวานเนาะจ้าพี่น้อง หลังจากนัดนึ่งปลาสุกแล้วเนาะจ้าได้สักพักหนึ่งนัดก็จะเอาผักกาดขาวใส่หม้อไว้แบบนี้เลย แล้วก็พอบ่โดนเนาะจ้าประมาณสิบห้านาทีผักนัดก็สุก นัดก็พักปลาออกมาได้เลยจ้า ทุกคนมาดูค่ะ กลิ่นหอมหอมยั่วยวนมากเลยนะคะ ตอนนี้นัดก็หิวข้าวมากแล้วค่ะ ก็ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาเที่ยงของวันนี้นะคะ มาดูผลงานของนัดกันค่ะทุกคน นี่ค่ะ นึ่งปลาทับทิมทรงเครื่องนะคะ
มาค่ะทุกคนมากินข้าวกัน เห็นไหม ทุกคนเห็นปลานั้นไหม อันนี้น้ำพริกแจ่วบองของคุณแม่ลำปางนะคะ อันนี้ผักปลาค่ะ ผักสดค่ะนี่
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้
อุ้ยมาเด้อมากินข้าวน้ำกัน
ได้มาเจอกันกับนัดอีกแล้วนะคะ มื้อนี้เสนอเมนูนึ่งปลาจ้า ทุกคนเบิ่ง นึ่งปลานึ่งปลากินผู้เดียวเด้อ มาเด้อจ้ากินข้าวนำกัน ผักสดจ้า อืม หิวข้าวแล้วพี่น้อง โอเค แล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นัดก็ขอขอบคุณผู้ชมทุกๆคนนะคะ ที่มาติดตามนัดนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ